สรโรตารีในพื้นที่จังหวัดสงขลาและจังหวัดสตูลนะคะ ก็ร่วมการส่งมอบเครื่องกระตุกหัวใจ ให้กับโรงพยาบาลจำนวน 5 แห่งในพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะ เพื่อใช้ในการช่วยเหลือผู้ป่วย เมื่อเร็วนี้นะคะภาค 3330 โดยสโมสรโรตารีในพื้นที่จังหวัดสงขลาและจังหวัดสตูลค่ะ โดยประกอบด้วยนะคะสโมสรโรตารีหาดใหญ่ สโมสรโรตารีหาดใหญ่นครินทร์สโมสรโรตารีหาดใหญ่อีสต์สโมสรโรตารีคอหงส์สโมสรโรตารีโคกเสม็ดชุน สโมสรโรตารีนครหาดใหญ่ สโมสรโรตารีควนลังหาดใหญ่ สโมสรโรตารีสงขลา และสโมสรโรตารีจังหวัดสตูล ร่วมการส่งมอบเครื่องกระตุกหัวใจนะคะเพื่อช่วยเหลือชีวิตผู้ป่วย รวมมูลค่ากว่า 3 ล้านบาทให้กับโรงพยาบาล 5 แห่งในพื้นที่จังหวัดสงขลา ประกอบด้วยโรงพยาบาลสงขลา โรงพยาบาลหาดใหญ่ โรงพยาบาลจะนะ โรงพยาบาลบางกล่ำ และโรงพยาบาลคลองหอยโข่ง โดยมีตัวแทนนะคะของแต่ละโรงพยาบาลมารับมอบณห้องประชุมโรงพยาบาลสงขลา โดยมีนายแพทย์พงษ์พจน์ธีระนันตชัยผู้อำนวยการโรงพยาบาลสงขลาเป็นตัวแทน ในการรับมอบเครื่องกระตุกหัวใจนะคะ เนื่องจากว่าเป็นอุปกรณ์ที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง ในการจะช่วยเพิ่มโอกาสการรอดชีวิตของผู้ป่วยสูงมาก เมื่อผู้ป่วยประสบภาวะหัวใจหยุดเต้นกระทันหัน เพิ่มอัตราการรอดชีวิตของผู้ป่วย ซึ่งหมายถึงความแตกต่างระหว่างการรอดชีวิตหรือการสูญเสียชีวิต โดยกิจกรรมในครั้งนี้นะคะสโมสรโรตารีในพื้นที่จังหวัดสงขลาและจังหวัดสตูล ได้มีการสำรวจความต้องการนะคะในการใช้อุปกรณ์ที่จำเป็นในโรงพยาบาลพบว่า โรงพยาบาลโดยส่วนใหญ่นะคะมีความต้องการในการใช้เครื่องกระตุกหัวใจ ซึ่งปัจจุบันมีไม่เพียงพอกับจำนวนผู้ป่วยที่เข้ารับบริการ และอุปกรณ์ที่มีอยู่นะคะก็มีอายุการใช้งานมาอย่างยาวนาน ซึ่งเครื่องกระตุกหัวใจส่วนใหญ่ถูกใช้งานที่หอผู้ป่วยและแผนกฉุกเฉิน ในกรณีนะคะที่แผนกหรือวอร์ดอื่นๆต้องการใช้ ก็ต้องใช้วิธีการในการยืมใช้ทำให้หลายครั้งไม่ทันต่อการช่วยเหลือชีวิต ในหอผู้ป่วยหรือหน่วยดูแล และหน่วยปฏิบัติการต้องมีการเคลื่อนย้ายเครื่องกระตุกหัวใจระหว่างหอผู้ป่วย กับหน่วยดูแลหรือว่าหน่วยปฏิบัติการทำให้โอกาสในการช่วยเหลือชีวิตบางครั้งไม่ทันท่วงทีทำให้ทางสโมสรโรตารีในพื้นที่จังหวัดสงขลาและจังหวัดสตูลค่ะ หลังจากได้ทำการสำรวจความต้องการนะคะ จึงได้มีการดำเนินโครงการบำเพ็ญประโยชน์ เพื่อตอบสนองความต้องการของชุมชนอย่างยั่งยืน และมีการไปจัดซื้อนะคะ เครื่องกระตุกหัวใจ ให้กับโรงพยาบาลจำนวน 5 แห่งในพื้นที่จังหวัดสงขลา ด้านนายแพทย์พงษ์พจน์ธีระนันตชัยผู้อำนวยการโรงพยาบาลสงขลานะคะ ซึ่งเป็นตัวแทนของโรงพยาบาลต่างๆ กล่าวถึงการรับมอบเครื่องกระตุกหัวใจในครั้งนี้ว่ารู้สึกดีใจนะคะที่ได้รับเกียรติในการที่ส่งมอบนะคะ เครื่องกระตุกหัวใจให้กับโรงพยาบาลทั้งหมด เนื่องจากว่าเห็นถึงความสำคัญในการช่วยเหลือชีวิตผู้ป่วย โดยจะมีการนำเครื่องกระตุกหัวใจนะคะไปมอบให้กับทุกโรงพยาบาลทั้ง 5 แห่งในพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะ ซึ่งพบว่าทั้ง 5 แห่งนะคะในการส่งมอบในครั้งนี้พบว่ายังมีความจำเป็นและก็ต้องการใช้เครื่องกระตุกหัวใจเป็นจำนวนมาก ไปฟังเสียงให้สัมภาษณ์ของผู้อำนวยการโรงพยาบาลสงขลาที่กล่าวถึงความรู้สึกในครั้งนี้ค่ะ
แทนของอีก 5 โรงพยาบาลนะครับ จากโรงพยาบาลหาดใหญ่ โรงพยาบาลจะนะ โรงพยาบาลบางกล่ำโรงพยาบาลคลองหอยโข่ง ดีใจนะครับที่ว่าทางคณะโรตารี่สากล โดยการนำของ ส่วนของภาคใต้เนี่ยซื้อเครื่องมือแพทย์มาบริจาคให้เราทั้ง 5 โรงพยาบาลนะครับ เป็นจำนวนถึง 90,000 เหรียญสหรัฐ ซึ่งโครงการ Global Grant เนี่ยเพิ่งเป็นโครงการแรก ๆ ที่มาเกิดขึ้นนะครับ ภาคใต้นี่รู้สึกว่าจะมีอยู่สองที่ทางสงขลาก็ได้รับเกียรติการดูแลตรงนี้ ซึ่งเครื่องมือนี้คือเครื่องมือกระตุกหัวใจหรือเครื่อง defibrillator สามารถช่วยชีวิตคนที่หัวใจหยุดเต้นได้ เป็นเครื่องมือกระตุกหัวใจแบบเคลื่อนที่เคลื่อนย้ายได้ สามารถไปใช้ตาม ตึกต่างๆ เคลื่อนย้ายได้สะดวก เดิมเครื่องมือนี้จุดใหญ่ก็อยู่ห้องฉุกเฉิน ซึ่งหลายๆโรงพยาบาลก็มีเฉพาะที่ห้องฉุกเฉิน แต่ว่าตอนนี้เนี่ยพอได้เครื่องมือกระตุกหัวใจเพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็สามารถไปไว้ตามหอผู้ป่วยต่างๆ ได้ เช่นหอผู้ป่วยที่มีคนไข้เสียชีวิตบ่อย เช่นอายุรกรรม หรือแม้กระทั่งตรง ICU ตรงอะไรพวกนี้ทำให้สามารถเคลื่อนย้ายเครื่องมือได้เร็วขึ้น ก็จะช่วยชีวิตคนไข้ได้มากขึ้นได้เร็วขึ้นด้วย อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางโรตารี่สากลนะครับที่เห็นความสำคัญตรงนี้ ซึ่งว่าก็เป็นการช่วยเหลือประชาชน คนไทยผู้ป่วยที่เข้าถึงบริการได้ง่ายง่ายขึ้น ก็เป็นการสนับสนุนภาครัฐที่มาบริจาคครั้งนี้ให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็แข็งแรงดีตลอดไปครับ